มันกัดเดียวทุกคน นี่ ถ้ามันกัดเป็นเปลวนิดนึงถือว่าตายเลยกบยอมเลยนะ เราต้องได้เก็บออกเนาะ เดี๋ยวมันเน่าแล้วมันจะติดเชื้อแพร่เชื้อใส่หมู่ ว่างๆนะทุกคน ตอนเช้าเวลาเจ็ดโมงเนาะ เรามาเปลี่ยนน้ำกบ นี่ก็คือกบที่เนาะ ที่ได้ทิศกว่าๆเนาะ หลังจากที่ข้อยซื้อมาเลี้ยง ไซส์ของมันก็อยู่ประมาณนิ้วโป้เนาะ อยู่ประมาณนิ้วโป้ ข้อยกำลังปล่อยน้ำแล้วก็สิให้หัวอาหารมันนะทุกคน นี่ พวกนี้จะแบบรุ่นๆเดียวเลยเนาะ แต่ว่ามีสามตัวที่แบบใหญ่กว่าหมู่ เบิ่งเนาะ ข้อยจับแยกมานี่ เพราะว่ามันจะกินหมู่ เออ สุยาดองเลย สุยาดองเลย นี่ ลิ้นจะใหญ่กว่าหมู่ พวกนี้นี่ปล่อยไว้บ่ได้เนาะ มันจะกินหมู่ แยกออกมา เอาระบายของเสียออก นี่ กบมันจะสดชื่น แล้วก็บ่ บ่มีการติดเชื้อเนาะ นี่ มื้อนี้ถือว่าบ่มีตัวตายแล้วมื้อนี้ แต่ละมื้อนี่ตื่นเช้ามามันต้องมีตัวตาย เนื่องจากว่ามันกัดกันนะทุกคน มันกัดกัน บางมื้อก็ตัวหนึ่งเนาะ บางมื้อก็บ่ตาย มันกัดกันขนาดตัวใหญ่มันก็กัดกัน ถ้ามันมีรอยหน่อยหนึ่งมันจะตายเลย อืม นี่ กบเอามา อ่า สองร้อยตัวเนาะ เดี๋ยวนี้เหลือแต่ประมาณร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบเนาะ นี่ หัวอาหารเก่ายังเหลือทุกคน เดี๋ยวค่อยจะลดปริมาณหัวอาหารลงเนาะ ถ้ามันยังเหลือ ใหญ่เด้อลูกพ่อ ใหญ่เด้อลูกพ่อ รู้สึกแบบมันสดชื่นแฮงตอนนี้ นี่ อืม น้อย
เลี้ยงคือเป็น กับเป็นคือ
มันเข้าไปแฮงตัวนี้ มันมีตายแล้วบ่ <laughs> อืม จะได้อัดมันทุกคน กบมันกัดเดียวทุกคน นี่ ตัวซ้ำเดียวมันก็กัดเดียว ถ้ามันกัดเป็นเปลวนิดนึงถือว่าตายเลยกบยอมเลยนะ เราต้องได้เก็บออกเนาะ เดี๋ยวมันเน่าแล้วมันจะติดเชื้อแพร่เชื้อใส่หมู่ เสียดายเด้เนาะ ตาหักตาแพงแท้
ว่ามันบ่แย่
คือตาหักตาแพงแท้ลูก
อืม แย่เลย
นี่ตัวซ้ำเดียวเลยโอ้ คือตาหักตาแพงแท้ลูก
โอ้ยยังไงบ่มาซื้อซื้อตัวหมูมันกินหมูเนาะ เอามาโตสำคัญมันกินคำนี้
บ๊ายบาย เจอกันที่หน้า